The Choice Thailand เลือกได้ให้เดท พิธีกรของเราทั้งสองคน ชาคริตแย้มนามและพัสกรพลบูรณ์
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่จะทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง
ค่ะ
วันนี้ The Choice ของเรามาแบบหลากสไตล์อีกแล้ว
เป็นสวยหลากสไตล์
หลากสไตล์หลาก
บางคนก็สวยหลากสไตล์บางคนก็สวยเหมือนกำลังจะตาย
ลองไปดูกันว่าทำไมเขาถึงเหมือนใกล้จะตาย
เออเขาเป็นใคร
จริงเหรอแต่ในวงการนี้เธอสวยอยู่นะ
นั่นน่ะสิ สวยอยู่แต่ว่าสวยแต่อาจจะพูดกับเธอไม่รู้เรื่อง
อ๋อเหรอ
เพราะว่าทุกวันนี้เหมือนเธอกำลังฝึกพูดภาษาอังกฤษไม่รู้ว่าจะมีเป็นฝรั่งหรือเปล่า
เออ คุณหนูเล็ก ภัทรวดี ปิ่นทองครับ
นักแสดงตลกสุดขยัน คบกับเธอหาได้ทั้งวัน ไปไหนไปกัน เพราะเธอชอบหากิจกรรมสนุกสุดมัน ให้คุณได้ทั้งตื่นเต้นและเร้าใจ ถึงแม้จะไม่เอ็กซ์ sexy แต่หนูเล็กกากาคนนี้ ขอการันตีความจริงใจ
ขอต้อนรับพี่หนูเล็กครับ
มันกำลังจะสวยอยู่แล้วไอ้ตรงไอ้ท่าไอ้เนี่ยทำทำไมทำทำไม
อ่า
โอเค Fern
เอาอย่าง
you know I best life is lovely man everything.
สาธุหนูเล็กวันนี้ขอให้ได้ฝรั่งไปเต็มทีมเลย ฝรั่งเพียบเลย
แต่ลุคนี้ฝรั่งน่าจะชอบนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกว่า
เออ
สวยกำลังจะตาย
เออทำไมอ่ะ
ทำไมพี่สวยแล้วจะตายแล้วเหรอ ยังไม่ได้ตาย
ไม่แล้วทำไมไม่ตายล่ะอยู่ทำไมอ่ะ
อ่า
ตายซะ
อยู่ให้ผู้ชายก็ได้ดมดมบ้าง
โอ้
อ่า แล้วอย่างวันนี้วันนี้อย่างวันนี้จะจะเปิดโอกาสให้ชายแนวไหนมาดม
เออ
พี่จะดมไหมล่ะ
คนต่อไป
อ่ะคนต่อไปครับผมหญิงแย้นนทพร ธีระวัฒนสุขครับ
เน็ตไอดอลหน้าใสสไตล์โคเรีย เธอเป็นสาวขี้เล่นและอารมณ์ดี ใครได้อยู่ใกล้เธอคนนี้คงไปไหนไม่รอด เพราะเธอเป็นคนที่น่ารักน่ากอด แค่เผลอมองคงเคลิ้มตลอด จนอยากจะจอดหัวใจไว้ที่เธอ โอปเปอร์สรังเฮ
ขอต้อนรับหญิงแย้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
เป็นคนชอบกินเหรอเป็นคนกินเก่ง ไหม
ทำไมอะคะ
เพราะเห็นในแบบโปรไฟล์เออมีแต่แบบไปกินทั้งนั้นเลย
ในรูปอาหารไง
ใช่เมื่อกี้ก่อนขึ้นมาฟาดทุเรียนไปสองภู
ชอบกินชอบกินทุเรียน
อร่อยไหม
ก็ทุเรียนก็อร่อยแต่มีอย่างหนึ่งที่อร่อยกว่า
คือ
ฝรั่ง
น่า
พูดเหมือน
ไม่อยากจะบอก
พยายามจะบอกอะไรเป็นในใน
พูดเหมือนรู้
นี่ ไม่ไม่ไม่รู้เลยเลยนะคะแต่ว่าพริกกับเกลือเต็มหลังรถค่ะ
เอ
อ่า
อเตรียมมาจิ้มฝรั่ง
มาดู The Choice คนต่อไปครับคุณเบนซ์ ปุณยพร ภูมิพัฒน์ครับ
นางเอกสาวสุดน่ารัก ใครเห็นก็หลงรัก เพราะเธอคนนี้ร่าเริง อารมณ์ดี เป็นคน friendly ทักทายแฟนคลับทุกที่ ก็แหม เพราะเธอน่ารักสดใสสักขนาดนี้ เป็นสาวใต้ใจดี รับรองใครได้คบกับเธอคนนี้ คงเป็นผู้ชายที่โชคดีตลอดกาล
ขอต้อนรับน้องเบนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว คราวที่แล้วคนนี้ก็พอกัน
โอ้ยหนักหนัก
หาคนไปแพ็คของอย่างเดียวเลย
กุ้งกุ้งกิจการกุ้ง
กุ้งกุ้งเดี๋ยววันนี้มาหาคนแพ็คของใหม่รองเท้ารองเท้า
ยัง รองเท้าด้วยเหรอขายรองเท้า
อ่ารองเท้ารองเท้าอีกค่ะรองเท้าอีก
แล้วยังไงอ่ะคือจะหาคนมาแพ็ครองเท้าอย่างเดียวเหรอแล้วคนไปเดทอ่ะต้องเป็นยังไง
จริงๆก็ชอบเป็นผู้ชายแบบขาวๆสูงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ขาวๆสูงๆ
ใช่ตี๋ๆคืออยากจะบอกว่าเราแบบว่าใจป้ำไงแล้วก็เลี้ยงเขาเราแบบเลือกได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราสวยด้วยเราก็เลือกคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออตอนเดี๋ยว
เออ
ตอนแรกเนี่ยมันจบดีแล้วนะ
ได้ใช่
ไม่น่ามีไม่น่ามีปลอเลย
แต่เขาก็สวยจริงๆถือว่าเป็นคนใต้ที่สวยมากเลยนะ
สวยจริงๆ
มากมาก
ไม่น่าเชื่อว่า
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 ไม่ต้องไม่ต้องตัดไปที่คนนี้ได้ปะ
เดี๋ยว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 หลังเวทีเดี๋ยวตบกันเลย
เออ
ไม่ไม่
เอางี้
ตายแล้ว
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนี่คนใต้นี่คนใต้
พร้อม
เออใต้ยัง
เออ
ได้
ไงอะ
เออคนใต้กับคนใต้
ยังไง
โอ้ดีเลยดีเลยเดี๋ยวตบทั้งสองคนเลย
เออ
จะตบเขาสองคนแล้วคนสุดท้ายกล้าไปตบเขาเหรอ
คนสุดอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวดูนะ
เออ
ดูก่อน
มีเดี๋ยวดูด้วย
เออดูก่อนนะคนสุดท้ายจะไปกล้าตบ
โอ้โห
เขาจะสู้สู้ตัวเองได้
เขาหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องเรียกว่าค้างฟ้าจริงๆ
เปล่า
เออ
พี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์ครับ
นักร้องนักแสดงหุ่นแซ่บสุดเชฟบะแห่งวงการ เธอเป็นคนขยันทำงาน แถมยังชอบทำบุญ คบกับเธอไม่ต้องรอลุ้น เพราะเธอจะดูแลคุณเหมือนคนในครอบครัว รักใครรักจริงไม่มีมั่ว ขอแค่จริงใจกับพี่ชัวร์ๆให้รีบโยกกลับมา
ขอต้อนรับพี่ฮายครับ
สวัสดีค่ะ
ยิ่งเจอยิ่งสุขุมขึ้น
ถูกต้อง
และดูเป็นแบบว่าหน้าหน้าเกาะมากขึ้น
พญา
เดี๋ยวกันนะแป๊บหนึ่งเก้าอี้นี่เล็กลงหรือว่าพี่ตัวใหญ่ขึ้น
จริงๆ เก้าอี้เท่าเดิม
อ๋อเก้าอี้เท่าเดิม
แต่จริงๆ
เออ
ใช่ไหม
แล้วคุณหญิงแย้คุณพลาดแล้วนะคุณมาเวทีนี้คุณจะมาหวังคนลงคนรวยอ่ะมันไม่ได้หรอกแต่ไอเวทีเนี้ยคนที่เหมือนกับว่าจะหวังไป ไปพึ่งพิงอ่ะน่าจะไปทางนู้นมากกว่านะ
ชอบปิดจ็อบเลยด้วยไม่อะไร
น่าจะปิดจ็อบไวนะ
เออ
เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยสวยแต่รวยมาก
นี่
วันนี้ก็ต้องมาประชันกันหน่อยว่าใครจะน่ารักปิดจ็อบเร็วกว่ากัน
ถามพี่ไฮหน่อยดีกว่าไหมสเปคพี่ไฮวันนี้เราตามหาใคร
เออ
ถามว่าสเปคตอนนี้
ไม่น่าถามอ่ะ
ไม่ต้องถามแล้ว ใครก็ได้พี่คำคลำดูไม่มีหางโอเคเลยค่ะ
เออ
โอเคชัดเจน
เข้า อ้าวเริ่ม
รู้สึกเหนื่อยแล้ว
หนุ่มคนแรกครับเป็นหนุ่มวิศวโยธา
อืม โอ้
หน้าคมเข้มอดีตเดือนมหาวิทยาลัย
นี่ล่ะ
ว้าว
โอ้ย
คุณทีม
สวัสดีครับ ผมชื่อทีมนะครับ หนุ่มวิศวะโยธา หน้าคมเข้มอดีตเดือนมหาลัย ปัจจุบันทำอาชีพเป็นนายแบบนักแสดงนะครับ เวลาว่างผมชอบทำบุญไหว้พระ เพราะทุกครั้งที่ผมไหว้พระสวดทำบุญ มันจะทำให้ผมจิตใจสงบนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่คนที่ดีพร้อม
มาแล้ว
แต่ก็พร้อมที่จะทำความดีให้กับคุณได้เสมอนะครับ
มาด้วย พี่ไฮก็มา
โอ้โห
อะไรอ่ะ
เบนก็มา
อ้าวเข้าไป
หมดเวลา
โอ้โห หมดไปแบบรวดเร็วว่องไว
สวัสดีค่ะตามมาทีละคนทีละคนทีละคนเลยหญิงแย้มาก่อน
ถูกต้องเลย อ่ะ พยายามที่จะเล่นหูเล่นตา
ใครใครคุณเล็กเหรอ
คุณแย้
คือเห็นว่าจบวิศวะโยธา ส่วนหญิงแย้เป็นสาย YouTube อะค่ะ เพื่อจะเข้ากันได้
วิศวะโยธากระสาย YouTube
อืม ก็มันยอทอเหมือนกัน
โอ้
โย
เออโยธากับ YouTube
โยธากับ YouTube ไง
อ่าชื่ออะไรชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ทีมครับ
ชื่อทีมยอทอแย้ทีม
ทีม
เห็นไหม
อ้าวเบนตาเธอละ
ตกแต่งบ้าน
อุ้ย ไม่นี่ไงตกแต่งบ้านขุดทงขุดท่อที่บ้านได้โยธาเออ
ขุดท่อที่บ้านด้วย
เดี๋ยวนี่จะเอามาเป็นคนใช้เนี่ย
ใช่ ก็ก็เป็นได้ทั้งสองอย่างไงทั้งคนใช้ด้วยแล้วก็แบบดูแลด้วยอะไรหลายๆอย่าง
โอ๊ย แทนที่เขาจะเอาเวลาไปขุดนู่นนะ มาขุดเราดีกว่าไหม
เออไม่เป็นไรเราเหตุผลเรา
อ้าวหนูเล็กคะ
คือชอบแบบนี้ไงก็เลยเขิน
ใช่สิ
เออบอกชอบตีตีเล็กตาเล็กๆเหมือนใกล้จะปิด
ตีตีด้วยแล้วมีเขาด้วยมีหนวดด้วย
โอ้ตีเข้ม
ใช่ผู้ชอบผู้ชายมีหนวดมีเขาไซที
เดี๋ยวเดี๋ยว สามสาวเนี่ยเขาจะเลือกไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิเหตุผลแต่ละคนให้ไปขุดท่อ
เอาเอาตรงๆนะคนที่เงียบๆอ่ะเอาไปกิน
เออ
ที่ที่แบบว่านิ่งๆมา
เอาไม่แน่
ไหน
เนียน
คุณแม่ว่ามา
คุณแม่
ๆคือตอนนี้เขา
ไม่น่าเอาหญิงใหญ่มาเกือกกลัวกับหญิงเล็กเลยจริงๆ
เออ
เออ
เราเราไม่ใช่หญิงใหญ่แล้วเราต้องหม่อมแม่แล้วค่ะ หม่อมแม่ หม่อมแม่ว่าไงคะหม่อมแม่
หม่อมแม่ว่าอยู่ที่วิจารณญาณของอ่าคุณชายกลางนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรมากซื้อบ้านติดกันสามหลังยังหาวิศวะไม่ได้เลย
เออ
อันนี้มีเหตุผล
ชื่อทีมใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่
คือเขาแค่ซื้อบ้านสามหลังอ่ะหนูเล็กขับรถมินิค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าหนูเล็กกำลังประกาศขายรถอยู่ไม่ใช่เหรอคะ
อ้าวสี่สามสี่ทีมครับผมทีมไหนดี
ผมขอเลือกทีมพี่ฮายครับผม
ไปแล้วเนี่ยนั่นไง ตายซะ
ก็หนูบอกแล้วเงียบๆนี่แหละแล้วเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวครั้งหน้าหนูจะนิ่งๆอย่างนี้เลย
เออไม่
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ต้องนิ่งไม่ต้องเงียบแค่ present มาว่าเรารวยยังไงเท่านั้นแหละโอ้โห
โอเค โอเคโอเคอ่ะอ่ะได้ได้ได้
โอเค มีกิจการอะไรก็พูดมาสิ
นี่ขนาดมินิยังสู้ไม่ได้อ่ะ
ครับ วันนี้นะครับผมที่บ้านสี่สาวที่เขามีอะไรบ้างท่าทางเราจะรู้หมด
งัด งัดออกมาให้หมด
เริ่มครับ
ได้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 อ่ะ
คนต่อไปครับหนุ่มหน้าซื่อ
หน้าซื่อ
เสียงดี
เสียงดี
คีออนน้องบัมครับ
เปล่าเขียน
สวัสดีครับ ชื่อบัมนะครับ ผมเป็นคนหน้าซื่อๆครับผม ผิวเข้มตาโตครับ นิสัยของผมเหมือนน้องหมาเลยครับ เป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วก็ขี้อ้อนด้วยครับผม แต่เสียดายจังเลยครับ น้องหมาตัวเนี้ยยังไม่มีใครเป็นเจ้าของก็เลยไม่รู้จะไปอ้อนใครครับ ยิ่งยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมมาทำให้ผมยิ่งเหมือนหมาวัดเลยครับ พอจะมีใครหันมาบ้างไหมครับผม ขั้นอายตายสิให้น้ำบ่ยามอายทอปลอบขอคนดี อยากสิถามน้องเบิ่งอีหลี สิให้น้ำบ่ มือใดอายเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหลบ่นอ ชีวิตของคนบ่ลอ น้องพ่อสิให้น้ำบ่
หมดเวล
หนูเล็กเดี๋ยวก่อนก่อนจะคุยสเปคเลยเนาะ
แม่
เออไม่น่าเปิดมาเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
คือไม่ชอบคนขี้อ้อน
อ้าวก็เขาเป็นคนขี้อ้อนแต่เมื่อกี้กรี๊ดเหมือน
อ้าว แต่ว่าชอบเพลงที่เขาร้อง
อ๋อ
อ่า
คือพอได้ยินเพลงลูกทุ่งนี่เปิดเลย
เปิดเลย
หันมาเลย
พี่ไฮก็เปิดเหมือนกัน
เออเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
ค่ะ บ้า อะไร
เดี๋ยว มันผมผมก็
วันนี้แบบว่าบอกเลยไม่ได้มาหาครูเดช
เออ
หาใครอ่ะ
มาหาอะไร
มาหาคุณแม่มาหาคุณแม่
เดี๋ยว คุณคุณเล่น คุณเล่นพูดตรงๆแบบเนี้ยลองให้เขาแย่งคุณหน่อยไหม
เอ้ยเขาแย่งมาหน่อยดีกว่า
นี่กลายเป็นต้องมาแย่ง
ชอบ
เผื่อ
กันแล้วเนี่ยยังไง
พี่หนูเล็กนะ
พี่หนูเล็กเขาอาจจะอยากได้
เราจะแย่งเขาจากพี่ไฮได้ไงเนี่ย
แย่งไหมกากะ
เออโอ้ถ้าเขาขมิบขนาดนั้นไม่แยกแล้วค่ะ
ปล่อยไหมคะกะกะ
ให้เขาไปหาคุณแม่เถอะค่ะ
เออ
คุณแม่
เดี๋ยว บอกแล้วชีนิ่งชีจะปิดจ็อบแล้วเนี่ยอ้าวไปหนึ่งคน
เออ ยังยังยังคุณ
ไป
ยัง
แม่ก่อน
ไปฟังแม่ด้วยแม่เอาไหม
เออฟังแม่ก่อน
เอาสิลูกๆเต็มบ้านเลย
เออ
โหไซส์แบบว่าสาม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 เท่าข้าวหลามชอบไหมชอบไหม ไปค่ะ
อ่ะ ชัดๆไปเลยทีมหนูเล็กหรือทีมไฮครับ
ทีมใคร
พี่ไฮ พี่ไฮไปเลยพี่ไฮไปเลย
คุณแม่ฮายมาพรค่ะ
ทีมพี่ไฮเชิญค่ะ แม่ได้ไประวังตัวแรกด้วยนะ
อ่า
เดี๋ยวมันจะไปกินตัวแรกของแม่ซะฉิบ
ใช่ เดี๋ยวมันจะไปกินตัวแรกของแม่ไป น่ากลัว
อ่าเดี๋ยวมาดูว่าคนที่สามจะปิดจ็อบพี่ไฮเลยหรือเปล่าอ้าวเริ่มครับ
เออ เริ่มค่ะ
โอ๊ย
คนต่อไปครับหนุ่มในแบบอินเตอร์ชาวอิตาลี
นี่ไงฝอมาแล้วฝอมา
มาละ คุณแจ็คครับ
แจ็ค
สวัสดีครับ Hello, I'm Jack. I'm from Italy. I'm twenty-four years old. I moved here for work as a model, but now I stay here, I live here because I love Thailand. I like Thai food, I like the weather, and especially I like Thai girls. Because they are funny, they are beautiful, and they are sensitive. So I want to say something to you. It's our secret word. So if you want to know, just turn around and I will whisper to your ear.
มาไหม
สิบวินาที
หมดเวลา
หมดเวลา ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มที่มีหน้าความเป็นคลาสสิกอิตาเลียนมาก
จริงเหรออิตาเลียนจริงๆเขาหน้าอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่จะแบบว่าคลาสสิกสุดๆอ่ะสองสาวครับผมคุณแย้ครับ
ตามหาฝรั่งอยู่เอามาให้แล้วนี่ไงหนึ่งลูก
อ่าจะ
ให้เลยลูกใหญ่
จะขอปอกได้ไหมคะ
ขอปลอก
เออเพราะว่าไม่ค่อยกินเปลือกอะค่ะอยากจะกินเฉพาะเนื้อ
เออ
She said if you were a fruit she would peel you and eat all of you.
โอ
เดี๋ยว้ เดี๋ยวก่อนแปลซะแบบแปลซะนี่ดูโหดร้ายมากเลยอะ
<laughs> เหมือนเหมือนปอกจริงๆอ่ะ
ปอกจริงๆแล้วก็
เออ
เออ
กิน
คุณ
เออ
ตาม
เบนซ์
อ่ะคุณเบนครับ
นั้น
รูปร่างดีมากค่ะ หล่อมากชอบ
เออ
ต้องปอกก่อนถึงจะรู้ว่าดีหรือเปล่า
ต้อง อ้าว
ปอกได้ไหมคะแคน
ปอก
ปอก
ไม่
แคน
ปอก
ไม่เบส
แคน
ยังไงอะ
เบสชอบกินทั้งเปลือก
เอาเหรอ
คือใคร หนูชอบกินทั้งเปลือกหรือพี่
ตัวเองอะ
เบนซ์เบนซ์ชอบกินทั้งเปลือกแต่แกชอบกินเม็ดเข้าไปด้วย
ว่าไงครับเบนอ่าเบนครับ
กินกินเม็ดเข้าไปนี่แบบ
เบนฝรั่งฝรั่งเม็ดกินง่าย
ไม่ปวดหัว
อ่า
แต่ระวังเป็นไส้ติ่ง
น่ารักค่ะ น่ารัก น่ารัก
น่า รัก
So you're cute, handsome, and you look really smart in that
Thank you.
suit.
เอ อ
Well, okay, you have two teams, คุณเบน or คุณหญิงแย้
แยะ
I'm rich.
<laughs>
ได้
ทีมเบนครับ
ทีมเบนเชิญค่ะ
All right, all right, ครับ See you next time.
นกนก
ชอบฝรั่งอ่ะบัว
ตีตีนะตีตีเกาหลี
โอ้
นะ
ย
นี่นี่ นี่จะบอกว่าแม่ไม่หันมานะถ้าเกิดหันมาไม่รู้จะเปลี่ยนจ็อบหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
เผื่อแม่ได้นะเออ
Mono twenty-nine, Motion Nonstop Channel.